ส่วนปัญหาที่เกิดมาในที่เราพบในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ การงานการเงินความรักทุกอย่างเป็นหนี้เป็นสินเนี่ยค่ะ พอผ่านมาแล้วถึงจุดนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญในชีวิตเนาะ ทุกข์แท้จริงของสัตว์โลกก็คือการตายอะค่ะ ออกจากร่างแล้วเราจะไปไหนต่อค่ะ ทุกข์ทางโลกใดๆก็ตามมันจะเป็นขี้ประติ๋วไปแล้วล่ะ เราไม่มองละ เราจะเห็นภาพใหญ่ของเราว่าเราปรารถนาอะไรนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะรู้ได้ด้วยตัวเองก็ฝึกไปนะคะ สร้างฐานก็คือการสวดมนต์นี่แหละ พอสวดมนต์มาแล้วเราจะมองออกพิจารณาออกอย่างที่พี่ษรแนะนำไว้ในหลาย ๆ คลิปนะคะ สวดมนต์ไปเรื่อย ๆ นะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องไปทางไหน เราจะต้องทำอย่างไรนะคะ โดยมีหลวงปู่ค่ะ เป็นแสงสว่างนำทาง มีหลวงตาเป็นผู้ที่ให้สติปัญญาให้ความรู้กับเรานะ จิตเรานะคะ มันเป็นสิ่งที่รับทุกอย่างเข้ามานะจิตเราอ่ะมันเป็นรับอารมณ์ทางโลกตาหูจมูกลิ้นกายนะใจเนี่ยค่ะ ที่เป็นของที่มันจะต้องพิจารณาให้มาก ๆเลยนะเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ ความคิดอะไรต่างๆ ที่มันส่งออกไปอะค่ะ เราจะรู้ทันนะคะ ก็คือดูจิตของเรานี่แหละ พอถึงจุดนั้นนะถ้าเพื่อนๆมาแนวทางเดียวกับพี่ษรนะคะ ก็คือพิจารณาจิตจากการมีสมาธิจากการสวดมนต์แล้วเนี่ยก็ดูจิตพิจารณาจิตไปนะคะเพื่อนๆจะเห็นความเป็นจริงของชีวิตนะคะว่าแท้จริงแล้วเราอะค่ะ เกิดมาจากไหนเราเกิดมาเพื่ออะไรเราจะไปยังไงต้องรู้ด้วยตัวเองนะคะ ต้องฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะ มันเป็นปัจจัตตารู้ได้ด้วยตัวเอง